สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กับครูมิน นางสาวมินลยาทองรูปพันธ์ จากโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เส้นขนาน เรื่องการสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดที่กำหนดให้ และขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ โดยการสร้างให้ระยะห่างเท่ากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถสร้างเส้นตรงให้ขนานกัน โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับเส้นตั้งฉาก และมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะสร้างเส้นขนานกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างเส้นขนานกันนะคะ นักเรียนมาทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันตอบคำถามนะคะ ว่าจากรูปที่เห็น นักเรียนพิจารณาแล้ว ข้อไหนบ้างที่ขนานกัน และข้อไหนบ้างที่ไม่ขนานกันนะคะ เส้นตรงคู่ใดบ้างที่ขนานกัน นักเรียนดูที่รูปแรกเลยนะคะ ในรูปที่ 1 เส้นตรงคู่นี้ถ้ามองจากตาเปล่าแล้ว นักเรียนว่าขนานกันหรือไม่ขนานกันคะ นักเรียนเตรียมกระดาษขึ้นมาด้วยนะคะ ดูจากรูปที่ 1 รูปที่ 2 และรูปที่ 3 เติมคำตอบของตัวเองลงไปในกระดาษของตัวเองเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ นักเรียนมองที่รูปที่ 1 เลยนะคะ รูปที่ 1 ใช่แล้วค่ะ รูปที่ 1 คู่นี้ขนานกันนะคะ นักเรียนไปพิจารณาที่รูปที่ 2 เลยนะคะ แล้วดูคำตอบของตัวเองนะคะ ว่าจะตรงกับคำตอบของคุณครูหรือไม่ ใช่แล้วค่ะนักเรียน รูปที่ 2 ไม่ขนานกันนะคะ ถูกไหมคะ ที่นักเรียนทำมาถูกหรือเปล่าคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ข้อที่ 3 เลยนะคะ ในรูปที่ 3 ไม่ขนานกันนะคะ ถ้าใครถูก ติ๊กถูกลงไปของตัวเองได้เลยนะคะ นับคะแนนของตัวเองได้เลยนะคะ นักเรียน ไปที่รูปที่ 4 เลยนะคะ รูปนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าขนานหรือไม่ขนานคะ รูปนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ รูปนี้ตอบขนานกันนะคะ แต่ดูยังไงว่าขนานกัน ให้นักเรียนลองลากเส้นดูนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองวาดรูปนี้ลงในสมุดของตัวเองนะคะ แล้วลองต่อเส้นปะไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ต่อเส้นแรกขึ้นไปเลยค่ะ ลากเส้นตามเส้นปะสีแดงนะคะ เมื่อลากได้แบบนี้แล้วนักเรียนเริ่มมองเห็นหรือยังคะ ถ้ายังมองไม่เห็นอีกเส้นหนึ่งข้างล่างนะคะ นักเรียนลากยาวต่อมาเลยค่ะ เมื่อต่อแบบนี้แล้วเราเห็นภาพชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เราสามารถต่อเส้นออกไปได้นะคะ เพราะหัวลูกศรเป็นยังไงคะ เป็นเส้นตรงสามารถไปต่อได้ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นภาพแบบนี้แล้ว อย่าด่วนตัดสินใจนะคะว่าจะไม่ขนานกัน นักเรียนถูกกี่ข้อคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของการสร้างเส้นขนานค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะสร้างเส้นขนานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย การสร้างเส้นขนานให้มีระยะห่างตามที่กำหนดนะคะ เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันจะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นมีระยะห่างเท่ากันเสมอ เราจึงอาศัยระยะห่างในการสร้างเส้นขนานได้นั่นเองค่ะ เรามาพิจารณาการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงกขนะคะ โดยให้มีระยะห่างจากเส้นตรงกข 5 เซนติเมตรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องกำหนดเส้นตรงกขขึ้นมาก่อนค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนกำหนดเส้นตรงกขมาแบบนี้แล้วนะคะ ไปที่ขั้นตอนที่1เลยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ นักเรียนเตรียมไม้ฉากขึ้นมานะคะ เขียนส่วนของเส้นตรงกค ให้ยาว 5 เซนติเมตร และตั้งฉากกับเส้นตรงกขค่ะ เพราะโจทย์กำหนดว่าอะไรคะ ระยะห่าง 5 เซนติเมตรใช่ไหมคะ เมื่อได้ส่วนของเส้นตรงกคแบบนี้แล้ว ขั้นตอนที่2ค่ะ ให้นักเรียนเขียนส่วนของเส้นตรงของอ ใช้อุปกรณ์ตามนี้นะคะ ซึ่งเส้นตรงของอก็ต้องมีความยาว 5 เซนติเมตรค่ะ ลากขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องตั้งฉากกับเส้นตรงกขด้วยนะคะ การสร้างเส้นตั้งฉากอาจใช้ไม้โปรเทคเตอร์สร้างมุมฉากได้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่3นะคะ นักเรียนลากเส้นผ่านจุดคอและจุดงอนะคะ ก็จะได้เส้นตรงคองอขนานกับเส้นตรงกขค่ะ และมีระยะห่าง 5 เซนติเมตรตามที่โจทย์กำหนดเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ ต่อไปในเรื่องของการสร้างเส้นขนานให้ผ่านจุดที่กำหนดนะคะ นักเรียนพิจารณาจากตรงนี้นะคะ การสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรง AB และผ่านจุด C นะคะ ตรงนี้มีข้อกำหนดคือต้องผ่านจุด C ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างเส้นตรง AB ขึ้นมาก่อนนะคะ และกำหนดจุด C ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ วิธีนี้คือการสร้างให้มีระยะห่างเท่ากันนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ใช้ขอบไม้ฉากนะคะ ทาบไปบนเส้นตรง AB แบบนี้เลยค่ะ เมื่อทาบแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ วัดระยะห่างจากเส้นตรง AB ไปจนถึงจุด C นะคะ พร้อมทำเครื่องหมายบนไม้ฉากไว้นะคะ การทำเครื่องหมายบนไม้ฉากนักเรียนอาจจะเตรียมปากกาแดง หรือปากกาเมจิกนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าตรงนี้นะคะที่เรากำหนดไว้ ไปต่อนะคะ ไปที่ขั้นตอนที่2ค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนไม้ฉากนะคะ ไปตามแนวเส้นตรง AB เลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วกำหนดจุด D ค่ะ ให้มีระยะห่างจากเส้นตรง AB ถึงจุด D เนี่ย เท่ากับระยะห่างจากเส้นตรง AB ถึงจุด C เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ เตรียมดินสอหรือปากกานะคะ ทำสัญลักษณ์ติ๊กไว้นะคะ เพื่อให้เห็นรอยค่ะ จากนั้นนะคะ เขียน เส้นตรง CD เราก็จะได้ว่าเส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง AB แล้วก็ผ่านจุด C ตามที่เรากำหนดเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกทบทวนดูนะคะ จากสมบัติของเส้นขนานนะคะ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งแล้ว ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน เราจึงสามารถสร้างเส้นขนานโดยสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากันได้ค่ะ วิธีที่2นะคะ วิธีนี้คือการสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เขียนเส้นตรงผ่านจุด C ตัดกับเส้นตรง AB ที่จุด D นักเรียนค่อยๆลากไปทีละเส้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนกำหนดเส้นตรง AB ขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้น เขียนเส้นตรงผ่านจุด C ให้ตัดกับเส้นตรง AB และต้องตัดที่จุด D นะคะ ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนที่2 ให้นักเรียนนะคะ เตรียมไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมมาเลยนะคะ เพื่อวัดขนาดของมุมค่ะ วัดขนาดของมุม C D A นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ วัดขนาดของมุม C D A นะคะ ซึ่งวัดที่จุด C จากนั้นสร้างมุม E C D ให้มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ ให้มีขนาดเท่ากับมุม C D A ค่ะ ตามภาพเลยนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เขียนเส้นตรง CE นะคะ ลากไปเลยค่ะ จะได้ว่าเส้นตรง CE ขนานกับเส้นตรง AB และก็ผ่านจุด C ตามที่กำหนดเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปฝึกดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนดูนะคะ มุมที่มีขนาดเท่ากัน เราจะใช้สัญลักษณ์แสดงดังนี้นะคะ ทางซ้ายมือ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ดังภาพนะคะ มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 ถ้ามุมที่มีขนาดเท่ากัน จะขีดเส้นแบบนี้นะคะ หรือจะใช้สัญลักษณ์ทางขวามือก็ได้นะคะ จากรูปเลยค่ะ คือมุม 1 เท่ากับมุม 3 และมุม 2 เท่ากับมุม 4 นะคะ ตามขีดเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ก่อนที่จะจากกันไปในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองไปฝึก1ข้อนะคะ คือให้นักเรียนลองเขียนเส้นตรง2เส้น ให้ขนานกันและห่างกัน4เซนติเมตร กำหนดนะคะ กำหนดระยะห่างกันคือ4เซนติเมตรนะคะ หวังว่านักเรียนจะใช้ความรู้ในวันนี้ ไปใช้ทบทวนและทำแบบฝึกหัดพัฒนาความรู้ และมีความรู้เพิ่มเติมไปจากตรงนี้อีกนะคะ ถ้านักเรียนลืม ขอให้นักเรียนกลับมาทบทวนที่ชั่วโมงนี้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ